สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดน้ำพริกกะปิกินแซ่บๆเด้อจ้า น้ำพริกกะปิต้องกินกับผักหลายๆเนาะจ้า มันยังจะแซ่บ เข้าสวนไปก็พ้อใบมะกอกกำลังงามเลยจ้ายอดอ่อนๆ หน้าฝนตัดกิ่งคราวเดียวก็ป่งแล้วจ้ายอดมะกอกนี่ ผักอีกอย่างก็คือผักขาที่ขาดบ่ได้กินกับน้ำพริกกะปิเนาะจ้า ชุบไข่ทอดเข้ากันดีขนาด มื้อนี้เป็นวันหยุดก็ว่าจะเฮ็ดคลิปยาวเนาะจ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวแหน่จักหน่อย ผักอีกอย่างที่ขาดบ่ได้ก็คือมะเขือพวงนะจ้า น้ำพริกกะปิต้องมีมะเขือพวง ถัดไปก็เก็บมะนาวต่อเลยจ้า ดอกลิ้นฟ้าก็มีเด้อจ้า เป็นต้นของญาติข้างบ้านนี่ล่ะจ้า มันหล่นคุมื้อ ดอกลิ้นฟ้าลวกแล้วก็จะมีรสขมจักหน่อยนะจ้า ล้างน้ำสะอาดเอาเกสรกับขอบดอกมันออกจ้า เวลาลวกดอกลิ้นฟ้าอยากให้มันเป็นสีขาวน่ากิน ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงเนาะจ้ากับเกลือ ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ น้ำส้มสายชูนี่ใส่อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าลืมกดวิดีโอ ต้มอยู่ประมาณสามนาทีนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าถ้าต้มโดนกว่านี้มันจะเปื่อย สูตรนี้ขมนิดเดียวเด้อจ้ะ ถ้าไผมักขมหลายก็บ่ต้องใส่น้ำส้มสายชูเด้อจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำพริกกะปิ ผักหลายๆ เมนูวันหยุดแซ่บๆนำกันเด้อจ้า